It's gonna burn it down.
คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ช่อง LKW Channel V.3 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเกมพร้อมกับเล่นเกมกันไปด้วยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเกมที่เราจะเล่นนั่นก็คือเกมสล็อตสาวถ้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งไม่ได้เล่นกันนานมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอ่ะมาลองดูกันสักตั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากับทุนที่ หนึ่งหมื่น นะคะ จะซื้อดีไหม สัก สองพันห้าร้อย แล้วกันนะทุกคน ไม้ละห้าสิบนะคะ หมื่นหนึ่งไม่กลัวนะทุกคน มาแค่ไม้ละ สองพันห้าร้อย นะคะ ก็เหมือนเทียบเท่าเรามากับทุน หนึ่งพัน แต่เล่นไม้ละสองร้อยห้าสิบนะคะ แบบซื้อนะทุกคน มา ดอกแรกว่ายังไง ก็คือดอกแรก ดอกแรกที่เราซื้อไปเนี่ยก็แบบ test ๆกันไปก่อนนะคะ อันที่จะเล่นสล็อตนะทุกคน เราต้องลอง test เกมกันก่อนนะคะ ว่ามันมาไหมนะทุกคนนะ ดอกแรกมันมักจะไม่มาหรอก เอ้า ดอกนี้หกร้อยห้านะคะ ต่อด้วยอีก สี่พันหกร้อยแปดสิบ นะคะทุกคน อ่ะ ถือว่าดอกนี้กำไรอยู่นะ กำไรเลยแหละ แต่ว่ายังน้อยอยู่นะคะ ได้มา ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ ดอกสุดท้ายว่ายังไง โอเค ได้มาดอกเดียวนะคะ แต่ว่าได้กำไรมาเลยนะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะทุกคน โอเค ไปต่อเลยที่ไม้ละร้อยดีกว่า ดีไหม ดีแหละ ยังเดี๋ยวค่อยปรับขึ้นไปเรื่อยๆจนไม้สูงสุดนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าปรับสุดเลยเนี่ย ไม่น่ารอดนะคะ หมื่นหนึ่งนี่คือน่าจะหมดแล้วนะ ค่อยๆปรับขึ้นไปนะทุกคน แบบไล่ไม้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ยังไง หน้าเขียวไม่ลงเลยสักช่อง โอเค สิบ ร้อยแปดสิบนะ ยังไง ได้สวยอีก พันสามร้อยห้าสิบ นะคะ หน้าฟ้ายังไง โอ้โห เคไม่มานะคะทุกคน ยังไงเจ สวยๆมี Y นะ ได้ K ต่อนะทุกคน A ช่องแรกไม่มานะทุกคนนะ เรามาลุ้น scatter กันดีกว่านะทุกคน โอเค ยังไงหน้าม่วง เอ้ย ไม่ใช่หน้าม่วงดิ หน้า เขาเรียกว่าบานเย็นเหรอ สีบานเย็นอะ เออ ยังไง ช่องแรก ไม่ลง โอเค ยังไง scatter ตัวเดียวเท่านั้น ว่ามา ยังไง scat สวย สวยนะคะทุกคน มาแล้วสี่ตัวยังไง มีห้าแบบ ห้าตัวไปดิ ห้าตัว สิบสองฟรีเกมนะคะทุกคน มา มาลุ้นกันเลยนะคะ ไม้ละร้อยด้วยนะ ถ้ามาดูแบบ คอมโบดีนะ คือแบบไหลยาวเลยบอกเลย เอไปแล้วหนึ่งจังหวะนี้สิบช่องแรกไม่ลงนะคะ โอ้โห แบบรอแบบสิบนี่รอแบบกรอบทองรอแล้วนะ รอเปลี่ยนวายแล้วนะแต่ยังไม่มานะ เอาดิ ยังไง อื้อหือ หน้าฟ้าขาดแค่อันเดียวนะทุกคน ก็คือแบบกรอบทองนี่แบบรอเปลี่ยนเป็นวายแล้วนะคะทุกคน แต่แม่งไม่มานะคะทุกคน เออ แม่งโคตรกวนประสาทนะเกมอะ มา เอาดิ ยังไงดอกแรก ดอกสุดท้าย ไม่ใช่ดอกแรก ดอกสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่มานะทุกคน ไม้นี้ก็ได้มาแค่เก้าร้อยยี่สิบเองนะ ก็ถือว่ายังไม่คุ้มเท่าไหร่ ไม้สี่ร้อยเลย ไม่ไหวแล้วนะ จริงๆ ยังไง scatter ไม้สี่ร้อย scatter ยังไง K ก็ได้ โอเค ยังได้ J ต่อ อุ้ย ได้ scatter มาด้วย เอาดิ ได้ K ต่อนะ ยังไง มาอีกปะล่ะ อีกหมื่นหนึ่ง โอ้โห ดอกนี้สวยงามว่ะ มาอีกหมื่นหนึ่งนะทุกคน ยังไง หน้าแดง หมดหวังหน้าแดง ยังไม่หมด หน้าแดง โอ้โห สิบมาเป็นตับนะทุกคน โอเค ถือไม้นี้ก็ทั้งเข้าฟรีเกมแล้วก็ big win แตกเลยนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ได้มาที่หมื่นเก้านะคะทุกคน เลิศ มาลุ้นอีกสิบฟรีเกมนะคะ ไม้สี่ร้อยนะคะ ดูซิว่าเหมือนจะเหมือนไม้ที่แล้วไหม ไม้ที่แล้วนี่คือแบบไม้ละร้อยได้มาเก้าร้อยยี่สิบอะ โคตรเน่าอะจริงๆ ยังไง เจ มาไหม ไม่มานะทุกคน เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ย แบบกรอบทองนี่แบบรอเปลี่ยนเป็นวายแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เข้านะทุกคน ชอบแบบชอบกวนประสาทมากนะ จะสังเกตได้เลยพอมันเปลี่ยนเป็นกรอบทองเมื่อไหร่นะ แม่งไม่เข้าจริงๆ เอาดิ อีกสี่พันแปด มาดิ สิบ ไม่ลง อือหือ ยังไงสองไม้สุดท้าย โอ้โห ยังไม่เข้าเลยนะ เอไปแล้วหนึ่งจังหวะนี้ ไม่มีต่อนะคะทุกคน โอเค ไม้นี้ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะ ได้มา หกพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะทุกคน โอเค มาต่อเลยนะคะ ไม้ละสี่ร้อยนี่แหละ เพราะไม้สูงสุดแล้วนะ ไม้สี่ร้อยเนี่ย เอาดิ โอ้โห ไม่ลงนะ เอ้า scatter เฉย เอาดิ เข้าฟรีเกมอีกแล้วอ่ะ ฟรีเกมมันไหลปะเนี่ยวันเนี้ย ฟรีเกมเข้าบ่อยมาก แล้วเข้าง่ายมากนะทุกคน ทุกทีแม่งจะไม่เข้าแบบไม่ง่ายอ่ะ เข้าแบบไม่ง่ายอ่ะ เอาดิ ยังไง เจต่อนะคะ เปลี่ยนเป็นกรอบทองอย่างนี้ได้หน้าเขียวต่อ จังหวะนี้อีก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ มาอีก เจ็ดพันสองร้อย นะทุกคน เอาดิ เลิศนะ ไม้นี้ก็คือ หมื่นสามพันหกร้อย นะทุกคน อีกเจ็ดครั้งว่ายังไง โอ้โห ว้าวยาวเลยว่ะ เคไป เก้าพันหกร้อย เอาดี โอ้โห ไม่ต่อเนื่องเลย ก็คือไม่ต่อเนื่องเลยนะ ได้มา เก้าพันหกร้อย ก็คือจบเลยนะ เอาอีกสี่หมุน อีกสี่หมุน ยังไง เอาดิ เคอีก ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ มาดิ เฮ้ย จะมาดอกเดียวไม่ได้ไหลหน่อยดิ ดอกสุดท้ายแล้ว ไอ้เคกับสิบไปที่หมื่นสี่ เอาดิ มาอีก เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ อื้อหือ มาแค่สองดอกนะทุกคน เสียดายมากนะ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะทุกคน เฮ้ย ก็ได้มาห้าหมื่นพอดีเป๊ะๆเลยนะเนี่ย เอ้ย เอาเรื่องนะ ห้าหมื่นเลยนะ ก็ได้มา ห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบ นะทุกคน กำไรนะคะ ก็ เจ็ดหมื่นหกพัน นะทุกคน เลิกดิ ไม่เล่นแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ ส่วนใครที่อยากเล่นสาวถ้ำนะคะ ก็ปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะคะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Gonna burn it down.